แกงเห็ดเผาะฮ้อนๆจ้า ซดนำกันจ้า โกโก้จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาถึงนะคะ เพีย แกงเห็ดเผาะค่ะ แกงเห็ดเผาะค่ะ แกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้นะจ๊ะ เห็ดเผาะนี่ก็เอาไปต้มเทื่อนึงละ แกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ ต้มสุกแล้ว ใส่ชะอมลงไป ใส่ผักอีตู่ เขาเอิ้นหยังนะภาษาไทย ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะพ่อ ผักอีตู่ ผักแมงลัก สดๆหอมๆ ใส่ลงไปเลยจ้า โคเลโคเลจ้า ส่ำนี้ก็ได้กินแล้วจ้า ไปกินนำเขาอยู่เด้อค่ะ แกงเห็ดเผาะก็ได้ เห็นว่าก็ได้ ผักอีตู่ หอมผักอีตู่ หอมผักขะ ผักขะก็มี ผักขะก็มี แซ่บ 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 มา แกงเห็ดเผาะฮ้อนๆจ้า แกงเห็ดเผาะฮ้อนๆจ้า ซดนำกันจ้า โกโก้จ้า ซิมจ้า ซิม ฮอดเวลาซิมแล้ว ฮ้อนๆเลยค่ะ ข้าวเหนียวเด้อ ว้าว ว้าว เห็ดเผาะค่ะ เห็ดเผาะในรอบกี่ปีก็ไม่รู้ หลายปีแฮงที่ได้กิน แซ่บๆนำกันค่ะ